สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการรีวิวขายรีโมทคอนโทรลนะครับเป็นรีโมทยี่ห้อ Onkyo นะครับ เป็นรีโมท Onkyo รุ่น RC-737M นะครับคุณผู้ชมครับ รีโมทที่เอาไปใช้กับเครื่องเสียงเครื่องเล่นต่างๆของ Onkyo นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามนะครับเป็นสินค้ามือสองครับ วันนี้ Sisaket Channel ครับมารีวิวขาย รีโมทยี่ห้อ Onkyo รุ่น RC-737M นะครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเวลาเรากดให้สังเกตดูไฟตรงนี้เลยนะครับถ้าเรากด ปุ่มนะครับถ้ามีไฟออกเนี่ยแสดงว่าใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้ก็มีเช่นกันนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็มีแสงอินฟราเรดออกเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับก็ ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า ONKYO รีโมทตัวนี้นะครับเป็น ONKYO รีโมทคอนโทรลรุ่น RC-737M นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับรีโมทตัวนี้ครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายนะครับในราคา แปดร้อย บาทนะครับของแท้นะครับ ถ้าเป็นของใหม่มือหนึ่งก็ขายอยู่พันกว่าบาทนะครับตัวนี้ ท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ